สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะนำความรู้ในเรื่องของตัวเลข แม่ค้าออนไลน์ไม่ควรพลาดแม่ค้าขายของสวยของงามเสื้อผ้าครีมหรือแม้แต่ร้านศัลยกรรมไม่ควรพลาดครับ กับกลุ่มตัวเลขเหล่านี้จะส่งผลดีในเรื่องของการทำมาค้าขึ้นตรงกับอาชีพนั่นคือกลุ่มตัวเลข 6 และเลข 2 ในเบอร์โทรศัพท์ดังนี้ครับ ในเบอร์โทรศัพท์ของท่านหรือที่ร้านของท่านหรือตัวต่อท้ายของรหัสบัตร ATM หรืออื่นก็ดีควรมีเลขดังนี้ครับ เลข 246 426 624 326 623 362 6249 6429 9246 หรือ 4263 3624 6324 กลุ่มตัวเลขเหล่านี้เหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือ อาชีพเกี่ยวกับสุภาพสตรีที่ขายของสวยของงามไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าก็ได้หรือท่านที่ออกมาไลฟ์สดและต้องการให้คนติดตามมากๆควรใช้เลขกลุ่มนี้ ดีที่สุดครับ แล้วท่านล่ะมีเลขกลุ่มนี้และมีเลขดีหรือยังถ้าหากยังสามารถติดต่อทักไลน์มาพูดคุยกับผมได้ท่านผู้ชมครับกับผมธ.วิโรจน์789นำเรื่องดีๆมาสู่ท่านผู้ชมอีกมากมายทีเดียวครับฉะนั้นอย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยขอขอบคุณอย่างสูงวันนี้สวัสดีครับ